อ่ะก็ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง จากคลิปนี้ก็กำลังเดินทางพี่น้องเอ้ยนี่ ก็ มาแล้วแหละพี่น้องมาจากไอ้บุรีรัมย์มาแหละอันนี้ก็ น่าจะใกล้เข้าเขตไอ้อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารแล้วแหละ เออกะ พอดีว่ากะคลิปนี้กะ สิมาไอ้อัปเดตข่าวสารให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็สิถ่ายในรถเด้อ ก็คือว่าไอ้ผมไอ้ไปเห็นข่าวตัวหนึ่งพี่น้อง กะมื้อเช้านี่แหละ เออก็เลยถือโอกาสเล่าสู่พี่น้องฟัง แล้วก็เบิ่งถนนไปพร้อมพี่น้องเพราะว่าบรรยากาศดีนะ ก็คือไอ้ กรมการข้าวพี่น้องกรมการข้าวนี่เพิ่นไอ้ จะเปิดตัวพี่น้องจะเปิดตัวไอ้ ข้าวสายพันธุ์ใหม่พี่น้องข้าวสายพันธุ์ใหม่จำนวนแปดชนิดพี่น้อง ภายในปีหน้าภายในเดือนเมษาเพิ่นว่า เดือนเมษาเพิ่นสิเปิดโต ก็คือคุณสมบัติของข้าวไอ้ แปดสายพันธุ์ไอ้ที่ไอ้เพิ่นเพิ่นกรมการข้าวจะเปิดตัวนี่เพิ่นว่า ผลผลิตนี้ดี เออแล้วก็กลิ่นนี้หอมนุ่มอืมก็คือคงความมาตรฐานของความเป็นไทยนั่นแหละ เออก็คือรู้ๆกันอยู่กันเนาะคือข้าวไทยนี่ก็คือจะหอมนุ่ม อืมแล้วก็เป็นไอ้เป็นที่นิยม กับไอ้ เป็นที่นิยมไอ้ ใน เขาเอิ้นว่าหยังอะในทั่วโลกนะพี่น้อง เออในในทั่วโลกอ่ะ กะเดี๋ยวรอลุ้นกันพี่น้องรอลุ้นกันว่าไอ้ ไอ้เมษาปีหน้านี่ว่า เพิ่นสิเปิดตัวออกมาแนวใดเออพันธุ์ข้าวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอลุ้นพี่น้อง ก็คือว่านะคือไอ้ชาวนาไทยเฮานี่คือ พันธุ์ข้าวแต่ละชนิดนี่ประเทศไทยเฮานี่ คือแทบจะไม่มีสายพันธุ์ใหม่เลยเด้ แม่นบ่พี่น้อง คือมีแต่เดิมๆซ้ำๆพัฒนามา ยี่สิบสามสิบ ปีกะมีแต่สายพันธุ์เดิมน่ะ ผลผลิตก็คือเก่า เออผลผลิตก็เหมือนเดิม อืมข้าวก็เหมือนเดิมเผลอๆคุณภาพข้าวของไทยในปัจจุบันนี่ ไอ้ คือมันผลผลิตมันผลผลิตแล้วก็ความหอมความนุ่มของมันนี่ มันลดน้อยถอยลงไปเออก็ด้วยสภาพไอ้ ดินก็เสื่อมแม่นบ่ล่ะสภาพของปุ๋ยก็แพงมันคือหลายๆอย่างอะพี่น้องคือ คือจังคนเฮานี่แหละข้าวข้าวก็เหมือนคนนี่แหละผมว่าคือถ้าใช้งานไปนานๆนี่ คือข้าวนี่มันก็จะเขาเอิ้นว่าหยังล่ะกลายพันธุ์เนาะ คือจังคนก็คือกันนะคนก็ ถ้าอายุไอ้นานๆไปนี่อายุอานามดนไปมันก็คนมันก็เฒ่าแม่นบ่ล่ะเออมันก็เฒ่ามันก็เปลี่ยนแปลงไป ข้าวก็เหมือนกันนะผมว่าคือ ถ้าเราใช้เราปลูกไปนานๆนี่แล้ว แล้วทีนี้ เอ้ไม่มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงนี่มันก็สิเฮ็ดให้ให้ข้าวนี่มันกลายพันธุ์ผมว่าแล้วมันก็เลยจะทำให้ข้าวนี่ ไม่มีความหอมนุ่มอร่อยเหมือนเดิมเออผิดเพี้ยนไปคือจั่งมะขามหวานคือกันแหละพี่น้องมะขามหวานก็ไอ้ช่วงปีแรกๆนี้ก็ หอมหวานแม่นบ่ <laughs> แต่พอห้อยหลายปีเข้าหลายปีเข้ามะขามก็เริ่มเปรี้ยวได้บัดนี้ อืมข้าวก็เหมือนกันผมว่าข้าวก็คือกันถ้าถ้า คือถ้ากรมการข้าวไม่ไม่พัฒนาไม่ ไม่มีการปรับปรุงนี่ก็ ผมว่า ก็ชาวนาไทยเฮาก็สิอยู่ลำบากเนาะเออเพราะว่าอะไรเพราะว่านี่ต้นทุน ต้นทุนในปัจจุบันนี่โอ้ย มันมันมันตรงกันข้ามมันตรงกันข้ามกับไอ้ผลผลิตแม่นบ่ล่ะ คือผลผลิตข้าวในปัจจุบันนี่เนี่ยมัน มันได้หน่อยพี่น้องได้น้อยเออหรือหรือถ้า ถ้าปีไหนอ่าดินน้ำถ้าอุดมสมบูรณ์หน่อยก็อาจจะได้ดีหน่อย แต่ว่าค่าปุ๋ยค่าน้ำมันค่ายานี่พี่น้องมัน มันตกตะเอ้ยมันสูงเนาะบ่แม่นมันตกต่ำเออตกต่ำนี่มันคือราคาข้าวเนาะ อืมคือ ต้นทุน ต้นทุนของการทำนาเนี่ยมันสูงขึ้นทุกปี มันสูงขึ้นทุกปีแต่ว่า ราคาข้าวโอ้ยโอ้ย ราคาข้าวนี่พี่น้อง ราคาข้าวนี่มัน มันขายไม่ได้ ขายไม่ได้ตามต้นทุน อืมแม่นบ่เพราะฉะนั้นนี่ถ้ากรมการข้าว ไม่ไอ ไม่เปิดสายพันธุ์ข้าวใหม่ๆหรือว่าไม่ไม่เพิ่มผลผลิตให้หรือว่า มีแต่สายพันธุ์เดิมๆเดิมๆน่ะชาวนาก็ ขาดทุนเดิมๆเดิมๆก็ ก็คือว่าล่ะเนาะ เออก็ เออก็ก็คิดเบิ่งชาวนาเฮาสิอยู่ได้บ่ เออแม่นบ่ล่ะไผสิไปยอมขาดทุนตลอดแม่นบ่ไอ้ขาดทุนไอ้ ไม่ว่านะ แถมยังโดนด่าอีกต่างหากน่ะเฮ็ดนาขาดทุนอีกแถมก็ชาวนาก็โดนหาว่าโง่หาว่าทำไมไม่ทำอย่างอื่นเออแล้วถ้ามันขาดทุนแล้วทำทำไมน่ะไปยังสั่นจังซี่อีกสุดท้ายแล้วนี่ ก็รอลุ้นกันพี่น้องรอลุ้นกันว่า กรมการข้าวนี่จะ เป็นยังไงเออหรือว่าจะให้รับ อะไรยังไงหรือว่าผลผลิตนี่จะดีมากน้อยสักแค่ไหน เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอลุ้นกันพี่น้องเดี๋ยวรอลุ้นกันดูว่า จะเป็นยังไง เออว่ารัฐบาลชุดนี้นี่ จะพัฒนาสายพันธุ์ข้าวแบบไหน เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถาเบิงรอลุ้นด้วยกัน อืมกะ คลิปนี้กะไม่มีอะไรมากมายพี่น้องมา อัปเดตข่าวสารเล่าสู่กันฟังเลยนะพี่น้องเออเล่าสู่กันฟังเพราะว่าตอนนี้ผมกะกำลังเดินทางมามุกดาหารพี่น้องเอ้ย กะบรรยากาศอยู่ที่บุรีรัมย์กะ คือสิบ่มีแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง เออกะผมกะสิมาไอ้คลิปต่อๆไปนี้ก็จะเป็นการถ่ายไอ้ ไอ้วิธีการทำนาของไอ้คนมุกดาหารพี่น้องแถวมุกดาหาร ให้ดูว่าเป็นแนวใดเขาเฮ็ดแนวใดเขาเฮ็ดคือกันคือจั่งบุรีรัมย์บ่ โอ้ถนน โอ้ถนนนี่งามขนาดพี่น้องเอ้ยคุณน่ะเขาตัดตัดภูเขาทั้งลูกเลยเด้อนี่ ป๊าดโธ่ อืมอ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ มาอัปเดตข่าวสารเล่าสู่กันฟังเออส่วนใน คลิปหน้าก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามพี่น้อง อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับผม